สวัสดีค่ะหยวนนะคะ สุรินดาใส่เสียงค่ะ วันนี้หยวนจะพามาสามกษัตริย์ค่ะ ค่ะสำหรับองค์ท่านที่อยู่ทางขวามือนะคะ คือพญางำเมืองค่ะ ตรงกลางคือพญามังราย และองค์ที่อยู่ด้านซ้ายมือคือ พญาร่วงค่ะ หรือพ่อขุนรามคำแหงของเรานั่นเองค่ะ
กษัตริย์ทั้งสามพระองค์นี้ถือได้ว่าเป็นผู้สร้างอาณาจักรล้านนาและนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่า เจ็ดร้อย ปี นับว่าเป็นอนุสาวรีย์ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ อยู่ติดกับหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ และวัดอินทขีฬสะดือเมือง อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นี้สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงสามกษัตริย์ผู้สร้างจังหวัดเชียงใหม่ในปัจจุบัน กล่าวคือ พญามังราย ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์มังราย ผู้รวบรวมแคว้นและเมืองต่างๆ เข้าเป็นอาณาจักรล้านนาไทย และพญางำเมือง กับพญาร่วงหรือพ่อขุนรามคำแหงของเรานั่นเอง นอกจากนี้อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ยังอยู่ใกล้ถนนคนเดิน ซึ่งจะจัดกิจกรรมทุกๆวันอาทิตย์ ถนนคนเดินจะเป็นสถานที่และแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศมากมาย แต่ละร้านก็จะจำหน่ายอาหารพื้นเมือง เสื้อผ้าพื้นเมือง ศิลปะหัตถกรรมต่างๆ แฮนด์เมด